สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่าฟินส์วันละหน้า episode ที่สอง ช่องที่เราจะมาฟังเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจจากประเทศฟินแลนด์ จากหนังสือ หนึ่งร้อย นวัตกรรมจากฟินแลนด์ ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง สังคม และนวัตกรรมในชีวิตประจำวันผ่านการอ่านหนังสือไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่ดูเหมือนจะซีเรียสหน่อย แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรน่าสนใจมากนะ เรื่องนี้คือคณะกรรมาธิการรัฐธรรมนูญของฟินแลนด์ หรือภาษาฟินนิชเขาเรียกกันว่า Perustuslakivaliokunta อย่าเพิ่งหลับนะคะ เพราะมันไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดค่ะ คือฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่มีศาลรัฐธรรมนูญแบบประเทศอื่นๆนะคะ ที่มีศาลคอยตัดสินว่ากฎหมายนั้นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แต่เขากลับใช้วิธีที่แปลกและเรียบง่ายมาก คือมีคณะกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นในรัฐสภาเนี่ยแหละค่ะ คอยทำหน้าที่ตรวจสอบกฎหมายต่างๆ ว่ามันโอเคไหม ขัดรัฐธรรมนูญไหม หรือจะกระทบกับสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า ฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แต่บทบาทเขาเนี่ยหนักแน่นมากเลยนะคะ เวลามีร่างกฎหมายจะเสนอเข้าสภา เขาต้องให้คณะกรรมาธิการนี้พิจารณาก่อน ถ้ามีตรงไหนที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับรัฐธรรมนูญ เขาก็จะเขียนแนะนำไว้ แล้วให้คนที่ร่างกฎหมายไปปรับแก้ไขใหม่ ให้มันเข้าที่เข้าทางค่ะ ความเจ๋งคือ คณะนี้ไม่ได้ตัดสินแบบเอาใจพรรคการเมืองตัวเองนะคะ แต่ต้องดูตามหลักกฎหมายจริงๆ ไม่ว่าจะมาจากพรรคไหน ทุกคนต้องใช้หัวใจนักกฎหมายในการทำงาน ไม่ใช่หัวใจนักการเมืองค่ะ บางทีเรื่องที่เขาพิจารณาก็หนักหน่วง และ เอ่อ เช่น จะถอนนักการเมืองคนหนึ่งออกจากตำแหน่งดีไหม หรือการกระทำของรัฐมนตรีคนนี้มันละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่า และถึงจะดูเป็นคณะเล็กๆ แต่เสียงของพวกเขาสำคัญมากในกระบวนการนิติบัญญัติ อีกอย่างที่น่ารักก็คือ เวลาคณะนี้พิจารณา เอ่อ พิจารณาเรื่องยากๆ เขาจะเชิญผู้เชี่ยวชาญ นักวิชาการ หรือผู้ประสบการณ์ หรือผู้มีประสบการณ์มาช่วยคิดมาร่วมเสนอแนะ ไม่ได้คิดกันเองล้วนๆ เพราะเขารู้ดีว่ากฎหมายไม่ใช่ของเล่น ต่อใช้ต้องใช้ความรู้ความรอบคอบ และความรับผิดชอบมากๆจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้ว ถึงแม้ฟินแลนด์จะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ แต่ด้วยระบบแบบนี้ คนในประเทศก็ยังมั่นใจได้ว่า กฎหมายจะไม่ละเมิดสิทธิของประชาชน และรัฐธรรมนูญจะยังคงได้รับการเคารพจากประชาชน นี่ล่ะค่ะคือสิ่งหนึ่ง เรื่องราวที่พอรู้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเมืองกับความยุติธรรมมันก็มีมุมมองที่อบอุ่นเหมือนกันนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆจากหนังสือดีๆของฟินแลนด์ หรืออยากรู้จักฟินแลนด์มากขึ้น โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อท่านผู้ฟังที่เคารพจะได้ฟังเนื้อหาดีๆ ผ่านช่องเล่าฟินส์ เล่าฟินส์วันละหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ